หมด
ไม่ตก
เบือปลาน
ไม่ตกไม่ตก
เบือปลาน
ไอ้นี่ก็คนกันนี่
นี่คือ การทำพิธีสะเดาะเคราะห์นะครับ
อ๋อนี่บ้านเรามาไหวเออ อ๋อ
เด็บนะหม้อ
ไม่ต้องปลานไม่ต้องเป็น เบือปลานนี่ต้องโรงพยาบาลเราไม่ต้อง
ได้รับอะไรตรงมาเนี่ย
นักเรียนไม่ต้องนักเรียนไม่ต้องคนนั้น นักเรียนไม่ต้องคนนั้น
ตัวปอง
แต่หกนะเชื่อ
ตัวโยนตาตัวปองตัว
อันนี้เป็นข้าวเหนียวร่วงนะ
ก็ตู้ห้องไปว่าที่
เดี๋ยวนี่กันจากปีนะ
ก็อย่าบังเกิดนี่ให้เราไปสุดการ
ไปมั่งเลยมั่งนะ
เดี๋ยวกันบอลไหม
ไปโต๊ะไปกันนู่นบ้างกัน
น้อยหรือไม่ตบทุกขั้นและไอ้
ผมอยู่กับพี่เดี๋ยวลงไปต้องไปกับพี่กัน
แต่เช้ากูสวดมนต์ก็นอนกูว่าทุกคืนนอนหน้าว่าทุกวัน กูสวดโน่นนี่ ตาย
ไปเรียนผมงานแกบ้านดูกับพี่ดู
แต่นี่อดอยู่แต่กูโซ่ล้านอดอยู่ไม่โซ่ไม่ทัน
เดี๋ยวทำไปที่
ไอ้นี่ไอ้ป่าไอ้วิไอ้เตียวไอ้ตาไอ้โล่ไอ้เล่ไอ้ที่หมกโล
พอแล้วเจ้า
ก็ฝ่ายหวานหมด
เรียกว่าที่ทุกคน
ไอ้กะ เอาใจรูปเลย ใจรูปไป
อันนี้โซ่กูว่าล้านเมืองบีทุกคนกูว่าล้านลิ้นลิ้นกูว่าไปนะ
เอาต้องไปกินกันนี้ก็ไปกิน
นักช่วยปิดโบช่วยป้องช่วยโลนตาช่วยป้องกันยาพิจารณาช่วยป้องกันอันตรายศัตรูงูลายอุบัติเหตุเปลี่ยนปล่อยข้ออย่าบังเกิดมีให้โปรดปล่อยทุกประการทุกเวลาหน้าที่ด้วยนะโมพุทธายะบาหุ นาช่วยปิดโบช่วยป้องช่วยลองตาช่วยป้องกันยาพิจารณาช่วยป้องกันอันตรายศัตรูงูลาย
ว่ายรถที่คันนี้ค่ำ
อุบัติเหตุเปลี่ยนปล่อยข้ออย่าบังเกิดมีข้อปลดปล่อยประการทุกเวลาพุทธายะบา
นากงกาตานี่สื่อที่ไหนไม่ได้เนี่ย <laughs> 2 ล้านก็ไม่ใกล้
อย่างเดียวก่อนนะอย่างเดียวก่อน
อย่างเดียว
นาช่วยปิดโบช่วยป้องช่วยลอมตาช่วยป้องกันอย่าพิจารณาช่วยป้องกันอันตรายศัตรูผู้ใดอุบัติเหตุเกิด ก็อย่าบังเกิดมีก็ให้โปรดปล่อยสุเวลานาทีด้วยนะโมพุทธายะมาอา
สาธุสาธุ
กูแลในตำราพ้นวิธีกันเกิดพอไม่
เขียนอะไรเลยไอ้ของนู้นเขียนอะไรเลย
เชื่อ มาอ่ะ เรียยายผู้ควรดักกู ลง
กูให้นะกูให้นะโมตัสสะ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 
พุทธังสัตตะรัตนามหาปะกาลังสระนังกัจจามิ
พุทธังตัสสะนะโมตัสสะ ตัสสะหมดเลยของเรา
นะ โมพุทธ
เดี๋ยวว่าจริง
นะโมนะโมพุทธได้ดีแล้ว
ไม่ต้อง
ตั้งสติ
ตั้งสระนังกัจจามิหน่วยนี้เดี๋ยวตากูว่าอยู่ว่าทุกคืนแน่
มันเนี่ยหนึ่งไม้ไปกันนู้นแล้ว
ไปกันนู่นแล้ว
อันนี้ก็โอ้แล้ว
อ๋อนี่แล้ว
ไปคนจะโตแล้ว
กูยังไม่ฝ่าทำให้กูเลยร่าง
ดู ยากันดูยากัน
กูกาทุกคืนกูค่อยช่วยให้รถมา
ปั๊บ
นะครับถึงกาตานี่ส่งงานเราไม่ใกล้ครับ
นี่คือพวกในหลุมในบ้านกูไม่ค่อยทุกข์เวลาเขามีกูไม่ค่อยร่างเลย
บัวเนี่ยลุง
เป็นพิธีกรรมที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นเรื่องที่ว่า <laughs> จนสุดยอดเลยครับ
แปดสิบหก ไอ้หน้าไปต้องอันนี้อายุ 86 ปีแล้วแก่เจ้านายหลวงพี่ตุ้ม
นี่ไหนว่าก็หลับดอกนี่มันหลับดอกกับ85 84เจ็บที่โปรดจะป้องกุศลตาเจป้องกันอย่าพิจารณาป้องกันอันตราย ศัตรูมุ่งลายอุบัติเหตุ
ผมยืนแล้ว
ประการก็อย่าบังเกิดมีให้ปลอดภัยทุกประการทุกเวลานาทีด้วยนะโมพุทธายะมาอาอู
คนหัวลุก
นาเจติโลช่วยป้องกุศลตาช่วยป้องกันอย่าพิจารณาช่วยป้องกันอันตรายโซ่ก็ต้องมีสมาธิเวลาเทรถแบบ ไม่ใช่ไม้ ง่ายตาโต เจติโตช่วยป้องกุศลตาช่วยป้องกันอย่าพิจารณาช่วยป้องกันอันตรายศัตรูมุ่งลายอุบัติเหตุภัยทุกประการก็อย่าบังเกิดมี
เอาครับ แหล่กันให้ตัดกันเลย เฮ้ย
ขอให้ปลอดภัยทุกประการทุกเวลานาทีด้วยนะโมพุทธายะบะอู
สุพรรณ
บะ นี่ละวะ สี่ทิศ บุรพามัจจมิงพระพุทธคุณังบุรพามัจจมิงจะทำมีตั้งนั่นในการนวลบ้านทั้งปี แต่ก็สื่อที่ดู นะอ๋อ แต่ได้ยิงไม่ออกนี่เนี่ยนะโมพุทธายะมาอูนี่ ไอ้ร้อยเดียวอ่ะเสียที่ต้องเสีย
มาอุหลายกันเลย
มา อา มาอาออนเลย
มาอะ
มา
มา
อา อาอู
มาเอก
ไม่ก็ได้ ซึ่งก่อนนอนต้อยว่าพุทธังพุท พุทธังพุทโธพุทโธ
พุตเต้เก่งเตปู
พุทธะพุทธะพุทโธพุทโธพุทธังอะไรพุทโธพุทโธปะกวาเลย นะโมพุทธายะมาอายุ
อ๋อกล้องหน้าโตครับ
โอ้
เนี่ยกล้อง
มาปลายตาตึง
นะโมตัสสะให้เราเทวะเอ้ย
นูก็ลง
อัคระ
นะโม
อัคระ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะตัสสะนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะไม่มีเศร้าไว้นะ
ไม่ยาวเลย
นี่ไม่ออกก็คนแต่แหวนั่นก็ที่ว่าไปสร้างก็เลยทุกคนนะพระอาจารย์นะ
ครับ
ที่ว่าคนไปดูมันไม่มีสัจจะ
นี่อัศนีวสันต์
ไม่มีสมาธิ
เหมือน
คนเราจะขึ้นรถเนี่ยต้องมีสมาธิต้องนึกแต่ยังขับรถกับตาตัวผู้ใหญ่รถ
โอเคครับ ครับปากอง
ถ้าขึ้นเรือเดี๋ยวต้องเข้าให้ดี
ได้ครับ
ที่ข้างไป
พอแล้วครับพอนะ
ครับผม
โชคดีครับปลอดภัย
เนี่ยแต่เราไม่ได้โทรให้โลไม่ได้มาก
แต่ไม่กล้ามา
กันหมดเลยเนอะ ดูอย่างเลยดู
อ๋อนั่น
ฮะ
ไม่ทำนะ
มือไม่ว่าง
เฮ้ย
ไปเลยเหรอ
ฮะ
ลาเร็ว
ไปจ้ะ
ลาเร็ว
ไอ้
นี่ครับ
ทุกตั้งไปหลังให้ดีดีทุกอย่างทุกอย่าง
พอเป็นคาถาแต่ว่าผมได้ยินกันไงส่งลานต้นกันว่ามาไก่มาเจอต้นไม่กล้าใช่ไหมคาถานี้ มันครั้งอ่ะดูเลย
อ๋อก็ต้องมีสมาธิและต้องจริงต้องมา
ไม่ใช่ตายแม่ก็แบบยาคลองหน่อย
นี่ไม่ต้องถ่ายเป็นวิดีโอเลย